โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับก็
ทอง
เราจะมาเปิดแพ็คกันดีกว่า ผมอ่าครั้งนี้ผมก็เล่นเสร็จปั๊บแม่งขาดไอ้นั่น การ์ด contract แม่งก็เล่นไม่ได้ ก็มีการ์ด silver กับ gold pack มาให้ครับผม มาเปิด silver ก่อน ยังไงยังไง silver โอ้โหฟิตเนสอยากได้ contract contract เออ โอ้โห วิ่งช้าชิบหาย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้วิ่งวิ่งเร็ว เฮ้ย R R B ผมต้องการพอดีเลย <laughs> มา gold pack เอายังไง ยังไงเร็วน้องเมสซี่ เจมินิอะไรอะเจมินิสวิ่งเจ็ดสิบแปด particle แปดสิบแปด ซี เอ็ม ก็เก็บเอาดิ เก็บไว้ดิ <laughs> เฮ้ย ชุดไม่เอาอะ premium gold pack สักแพ็คหนึ่งเว้ย มา ยังไง ยังไง เสียบเจ็ดพันห้ายังไง ขาลอย <laughs> อะไรเนี่ย ชุดของวาเลนเซีย เฮ้ย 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 คาร์โร อันนี้จากสโมสรเวสต์แฮมนะผม
เฮ้ย
คาร์โร
ตัวการ์ดทองสองใบเลย
อันนี้อะไรเนี่ย โรดิเกส ใครวะ <laughs> โรดิเกส ถือว่าเยี่ยมผม อาร์ บี ผมเปาะมาก <laughs> อาร์ เอ็ม ผมก็ไม่ได้ผม อ่า เดี๋ยว ผมจะเปลี่ยนให้ดู คืนนี้ผม มี อ่า เรอัลมาดริด อ่า อะไรวะ <laughs> เรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดนะผม ผมเชียร์แอตเลติโกมาดริดนะผม ผมเชียร์กริสแมนนะผม ตอนตีหนึ่งกว่าๆแล้วผม ไม่แน่ก็รอดูประมาณตีหนึ่งนะผม โอเคครับผม คาโร คาโร โอเค นุกดู โคตร โอ พี สัตว์ ไม่มี ไม่มี อาร์ เอ็ม อยู่ดีอะ <laughs> เฮ้ย ซี บี เฮ้ย ซี บี เจ็ดสิบหก แอล บี ฮะ เฮ้ย แอล เอ็ม <laughs> เอาได้เอาได้ นกดูดูดู จะแบบโคตรโกกับโกปกติแล้วเนี่ย ทีน็อต โอ พี นะเว้ย อ้าย มันจะไม่มีตัวเปลี่ยนนะเด็ เฮ้ย ไม่มี แอล เอ็ม เอ้ย ไม่มี แอล บี อ๋อ แอล บี มี โอเคจ้า มันไม่ค่อยเข้าขาเท่าไหร่ผม สี่สิบเจ็ดเองนะผมแก้